ปากน้ำเช่ามาค่อนข้างเยอะผมก็รู้สึกดีนะครับมาเรามาดูคังปากน้ำจะไม่มีปากน้ำได้อย่างไรนะครับมานี่เลยเป็นเซตปากน้ำนะครับเช่ามาจากหลายๆท่านเลยนะครับไม่ซ้ำกันเลยนะครับนี่ปากน้ำพระผงของขวัญวัดปากน้ำวันนี้มีทั้งรุ่นแรกแบบเคลือบและไม่เคลือบรุ่น3แบบพิมพ์ตื้นและพิมพ์ลึกครบเลยมาเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับเรามาดูอันนี้เป็นรุ่น3ก่อนนะครับเห็นไหมผมเช่าทุกสภาพนะครับตามที่ผมลงโพสต์ไปเลยนะครับก็ตอนเริ่มเล่นเนี่ยเราก็พยายามนะครับเราก็พยายามเนี่ยอย่างเงี้ยสภาพตอนเริ่มเล่นผมได้เช่าบ่อยเพราะว่าสภาพยังจับต้องได้นะครับเนี่ยอันนี้เป็นรุ่น3เนื้อน้ำมันนะครับสมัยก่อนก็เขาเรียกว่าเนื้อน้ำมันเป็นเนื้อโซนนิยมนะครับอย่างนี้เลย นะครับนี่ เนื้อน้ำมันพวกเนี้ยโซนอย่างเงี้ยดูง่ายนะครับ นะต้องเนื้อระวังต้องระวังหน่อยนะครับบางโซนอาจจะดูแข็งๆหน่อยนะครับต้องระวัง นะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อที่ดูง่ายนะครับจริงๆพระปากน้ำเนี่ยเข้าใจไม่ยากนะครับเป็นพระผงที่ ค่อนข้างที่จะนะครับหาสวยๆค่อนข้างยากนะครับน้อยนะครับพระสร้างเยอะนะครับและชำรุดแตกหักไปเยอะสมควรตรงนี้ก็พี่เขามาจากต่างจังหวัดมาหาที่ร้านนะครับก็รู้สึกดีนะครับเนื้อน้ำมันอย่างเงี้ยนะครับนะตอนเริ่มเล่นผมนั่งส่องจนตาแฉะเลยนะรุ่น3เนื้อน้ำมันนะครับ ไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่าพระขายไม่ออกนะครับอยู่กับผมนานนะฮะ <laughs> ก็เลย ดูจนตาแฉะเลยนะน้ำมันเนี่ยได้ดูเยอะนะครับเพราะว่า ตอนนั้นมีองค์หนึ่งอยู่เช่ามาแพงนะครับอยู่แบบ อยู่นานนะครับเราก็ทุนจะหมดอยู่แล้วนะครับ นะครับ พระผงของขวัญเด่นทางไหนครับด้านไหนครับก็เมตตามหานิยมนะครับแล้วก็เรื่องพุทธคุณนะหลวงพ่อสดนะครับก็ค้าขายนะครับดังเรื่องนี้มากๆนะครับโดยส่วนตัวก็รักเคารพนับถืออยู่นะครับก็จะมีรูปนะครับรูปหนึ่งที่แปะอยู่บนผนังห้องทำงานนะครับเป็นรูปใหม่เนาะรูปใหญ่ๆนะครับรูปเก่าๆก็มีนะครับแต่ว่าใหญ่ไม่เท่านี้นะครับใหญ่ไม่สุจุใจเท่านี้ผมก็เลย นะครับเวลาห้องทำงานมาเนี่ยเปิดประตูปุ๊บผมจะเจอรูปท่านใหญ่ๆผมปริ้นมาใหม่นะครับนะอันเนี้ยยันหลังก็เป็นอย่างนี้เลยรุ่น3เนื้อน้ำมันเนี่ยเห็นไหมดูยันหลังอย่างนี้เลยนะครับยันอย่างนี้ยังติดชัดอยู่นะครับเห็นไหมแล้วจำทรงพิมพ์ยันให้แม่นๆนะครับแล้วก็อันนี้เป็นพิมพ์ตื้นนะครับรุ่น3พิมพ์ตื้นอันนี้เป็นพิมพ์ลึกนะครับเรามาดูกันว่าแตกต่างกันยังไงนะครับพระผงของขวัญวัดปากน้ำอันนี้เป็นรุ่น3นะครับพิมพ์ลึกนะครับเห็นไหม นะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาต่อองค์สวยกันนะครับมานะครับอันนี้เราให้ครบขบวนท่ากันไปเลยนะครับ นี่อันนี้เป็นพิมพ์ลึกปูดเลยหน้าตา นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ลึกนะครับก็แท้ดูง่ายดีอันนี้พิมพ์ตื้นเห็นไหมรุ่น3ปากน้ำเนี่ยนะครับได้เลยครับได้เลยครับพี่แอดเทวานะครับรบกวนทัก inbox ส่งรูปมาได้เลยนะครับปากน้ำรุ่น3พิมพ์ตื้นพิมพ์ลึกแตกต่างยังไงดูครับนี่พิมพ์ตื้นก็จะตื้นๆพิมพ์ลึกก็จะลึกๆง่ายๆเลยแล้วยันด้านหลังอ่ะเป็นยังไง นะครับ นี่ ยันด้านหลังเป็นไงก็ลึกตัวยันโคละตัวกันนะครับอันนี้พิมพ์ตื้นอันนี้พิมพ์ลึกพิมพ์ลึกยันก็จะลึกๆตื้นก็ตื้นแบบนี้เลยนะครับสวยๆจะตื้นอาจจะลึกกว่านี้หน่อยนะครับก็อาจจะได้ประมาณนี้นะครับนะเวลาสวยๆนะครับก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับ มีท่านมาขายบ้างไหมตอนนี้ยังไม่มีเลยนะครับ มีพระพุทโธน้อยให้ชมบ้างไหมครับมีอยู่นะครับแต่ว่าอยู่ที่ร้านฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับในการพูดคุยอย่างนี้ก็โอเคเลยนะครับ
ตอนนี้พิมพ์ที่หนึ่งวิธีแยกคร่าวๆจำตอนไหน
พิมพ์ที่1วิธีแยกคร่าวๆพิมพ์ที่1ก็จะเป็นก็จะคล้ายๆกับพิมพ์ที่3นะครับก็ทรงพิมพ์ก็จะสวยๆหน่อยนะครับ นะต้องลองเปิดหนังสือเทียบเลยบอกตรงนะครับเปิดหนังสือเทียบเลยนะครับ ได้ครับดูพ่อตังคิงในต้องคำหายากนะเดี๋ยวผมเอาให้ดูกันนะครับค่อยๆดูอันนี้เป็นพิมพ์ลึกเห็นไหม พิมพ์ลึกก็จะแบบนี้เลยเก๊ออกมาดีนะครับพิมพ์ลึกบอกตรงเลยนะครับ นี่เป็นนะครับพิมพ์ลึกนะครับอย่างเงี้ยเป็นพระที่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับแล้วก็ อย่างนี้เลยแท้น้ำหนึ่ง นะครับแล้วดูด้านข้างเห็นไหม อย่างนี้ไม่ซับซ้อนไม่สับสนอาจจะมีตัวตัดบ้าง นะครับอันนี้เส้นเกศาท่านลึกเฮ้ย ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจช่างนะครับไม่เป็นไรนะครับอันนี้ก็เป็นยันยังพอเห็นอยู่นะครับอันนี้ผมก็ได้พิมพ์ลึกมา2องค์นะครับเช่ามาพร้อมกันนะครับพิมพ์ลึกอันนี้เป็นแบบชนิดที่เรียกว่าผ่านสมรภูมิรบมาเห็นไหมคุณท่านจะเห็นว่าผมรับเช่าทุกสภาพนะปากน้ำเนี่ยบอกตรงเลยหรือพระอื่นๆเนี่ยนะครับสององค์นี้ก็แตกต่างกันแล้วนะครับเห็นไหม นี่ อันนี้เป็นแบบ ก่อนเลย นะครับดูยังไงนี่เส้นม่านซุ้มต่างๆและพิมพ์ทรงพิมพ์เห็นไหมต้องใกล้เคียงกันนะครับไม่มีเด๋อนะครับนะปากน้ำต้องพิมพ์ใกล้เคียงกันหมดนะครับทั้ง10กว่าพิมพ์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับพิมพ์ต้องใกล้เคียงกันอาจจะแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆก็ว่ากันไปนะครับพิมพ์ต้องใกล้เคียงกันเห็นไหมนะครับก็ว่ากันไปนะครับซุ้มม่านคมๆนะครับแล้วเป็นทรงพิมพ์ที่โอเคเลยนะครับเก๊ออกมาค่อนข้างดีเพราะว่า ถอดได้ง่ายหน่อยนะครับพิมพ์ลึก <laughs> นะครับก็แต่ว่ายังไงก็ไม่เหมือนนะครับยังไงก็ไม่เหมือนนะครับไม่ต้องตกใจใดทั้งสิ้นอันนี้สภาพอย่างเงี้ยแตกต่างกันเห็นไหมความสวยเนี่ยหย่อนไปเลยนะครับราคาหายไปหลักหมื่นนะครับ นะ อย่างนี้เลยสภาพหย่อนสวยเห็นไหมครับอันนี้เนี่ยท่านที่เห็นเนี่ย นะไม่ต้องตกใจนะครับ นี่เลยปากน้ำเนี่ยมีกฎ ยันด้านหลังเนี่ยสำคัญนะครับนะอย่างนี้เนี่ย นะครับยันกลับนะครับไม่ใช่ว่าเก๊นะครับและพิมพ์ลึกเนี่ยพิมพ์ลึกที่9นะถ้าจำไม่ผิดนะครับยันหลังจะเป็นยันตื้นเหมือนรุ่น3นะครับนะพิมพ์ลึกที่9เนี่ยยันหลังก็จะเป็นยันตื้นเหมือนรุ่น3นะครับอันนี้กลับหัวได้กลับหางได้กลับหัวกลับหางได้อย่างนี้เลยนะครับเนี่ยยันกลับเขาเรียกว่ายันกลับบางคนเรียกว่ากลับร้ายกลายเป็นดีก็ว่ากันไปนะครับแต่ได้หมดเลยเห็นไหมพอกลับหัวมาปุ๊บต้องเหมือนกัน นะครับต้องเหมือนกันเห็นไหมจำฟอนต์ให้ดีๆนะครับ นะจำฟอนต์ให้ดีๆคมไหมหักศอกตรงไหนยังไง นะครับเหมือนกันนะครับ เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นยันกลับ นี่อันนี้เป็นยันกลับเห็นไหมนะครับก็โอเคและอันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับ นะ ปากน้ำตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงสวยๆจริงๆเนี่ยเป็นแสนนะครับสวยจริงๆเนี่ยเป็นแสนนะครับอันนี้เป็นรุ่นแรกเห็นไหมสภาพไม่สวยแล้วนะครับแล้วก็มีให้เห็นเทียบกันเลยรุ่นแรกสภาพสวย กับไม่สวยแตกต่างกันขนาดไหนอย่างนี้ หลักหมื่นอันนี้ เกือบเกือบล้านนะครับเป็นยังไง นะครับหลักหมื่นอันนี้เกือบล้านเป็นยังไงนะครับเห็นไหม แตกต่างกันยังไงนะครับ พระพวกนี้เนี่ย นะครับบอกตรงเลยว่าสภาพเนี่ยสำคัญองค์นี้หลังเป็นตอร์ปิโดหลุมลงไปเลย นะครับอย่างนี้ก็เช่านะครับเป็นองค์ที่แท้ดูง่ายดีแต่ว่าผ่านสมรภูมิรบมาเยอะนะครับผมก็เช่าหมดทุกสภาพนะครับให้เห็นกันเลยว่าปากน้ำเนี่ยท่านสร้างประมาณ 84,000 กว่าองค์ในแต่ละรุ่นเนี่ยนะครับ นะครับก็ ค่อนข้างที่จะ มี หาสภาพอย่างเงี้ยน้อยนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอันนี้เป็นองค์สวยนะครับ เช่ามาไปปลายเลยเกือบล้านเลยองค์นี้นะครับ นี่เลย เห็นไหมนี่ครับที่อยากดูกัน อันนี้เป็นพระผงของขวัญวัดปากน้ำรุ่นแรก แม่พิมพ์ที่3นะครับพิมพ์3ก็จะใกล้เคียงกับพิมพ์1นะครับอย่างนี้เลยนะครับ นี่ เห็นไหมองค์นี้เนี่ยเช่ามาเกือบเกือบล้านเพราะว่าอะไรนะครับอย่างเงี้ยหลักหมื่น เห็นไหมอย่างองค์นี้หลักหมื่นองค์นี้เป็นเกือบเกือบล้านโอ้โหดูสภาพ แตกต่างกันไหม แตกต่างกันไหม นะครับ ชัดเจนนะครับ เนาะพระเนี่ยผมบอกตรงเลยว่าองค์ประกอบปากน้ำเนี่ยสำคัญนะครับหลายๆองค์ประกอบเลยฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยในวันนี้นะครับปากน้ำเนี่ย พระเนี่ยมีหลากหลายสภาพนะครับเราต้องเข้าใจทุกๆสภาพด้วยนะครับอย่างนี้แท้เลยข้างยกขึ้นมาอย่างเงี้ยแท้เลยเคลือบต้องเดิมแบบนี้เลยนะครับเคลือบเดิมแบบนี้เลยนะครับอย่างนี้เนี่ยนะครับบอกตรงเลยว่ารุ่นแรกเนี่ยนะครับอันนี้คือเต็มฟอร์มนะครับอย่างแรกเลยต้องดูฟอร์มพระดีๆนะครับอย่างเงี้ยกดได้เต็มสี่เหลี่ยมขอบนี่เห็นไหม เนี่ยขอบแม่พิมพ์ปิ้นอย่างนี้เลยนะครับยังปิ้นอย่างนี้เลย นะครับ นะเห็นไหมปิ้นปิ้นอย่างนี้เลยเต็มฟอร์มองค์นี้ไม่มีกระเทาะหายเลยนะครับองค์ประกอบฟอร์มเป็นหลักแล้วก็หน้าตาองค์พระนะครับแล้วก็มีพวกเคลือบนะครับเคลือบจะแพงกว่าไม่เคลือบนะครับเคลือบจะแพงกว่าไม่เคลือบนะครับ อย่างนี้ก็เช่ามาแพงนะครับก็พระปากน้ำเนี่ยตอนเริ่มเล่นเนี่ยผมได้แต่สภาพอย่างนี้นี่ดีกว่านี้หน่อยก็อ่านเป็นไม่ได้เนี่ยหลักหมื่นนะครับอย่างมากเลยแสนต้นๆนะครับเล่นไปเล่นมาพอมีตังค์หน่อยก็เริ่มขยับเป็นแสนกว่าบาทแล้วนะครับแต่ก็ไม่ค่อยกล้าลงทุนนะครับอย่างนี้นี่ตอนเริ่มเล่นผมได้แต่อย่างนี้ นะครับอย่างนี้นี่ นะครับ นี่สภาพนี้นี่โอ้โหบอกตรงว่านานๆที และยิ่งอย่างนี้นี่คือในฝันเลย นะครับเพราะไม่มีทุนนะครับนี่แล้วก็เริ่มจากขายองค์นี้เนี่ยอ่ะซื้อเท่านี้บวกกำไรสักนิดนึงอ่ะเริ่มกำไรอ่ะไปอ่ะซื้อนี้ 2-3 หมื่นอ่ะหมื่นกว่าบาท 2-3 หมื่นอะไรอย่างเงี้ยก็พาไปนะครับซื้อสภาพอย่างนี้อ่ะเริ่มขยับแล้วเริ่มขยับไปสวยหน่อยอ่ะสวยหน่อยก็เริ่มมาอย่างนี้แล้วรุ่น3พิมพ์ลึกสวยหน่อยพิมพ์ตื้นสวยหน่อยอ่ะหลักหมื่นไปปลายถึงแสนกว่าบาทนะครับและจนไปจนมาจนถึงกล้าซื้อ 2-3 แสนนะครับในสภาพ 2-3 แสนอ่ะเริ่มแล้วเริ่มกล้าลงทุนแล้วนะครับเริ่มพอมีกระตังหน่อยนะครับแล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นมาหลายๆองค์เนี่ยช่วงนี้ผมได้ค่อยๆสวยๆค่อนข้างเยอะนะครับเพราะอะไรนะครับเราชอบแล้วก็เรารักท่านจริงๆนะครับเราบางทีแพงถึงแม้พระจะมาจากไหนก็ตามไม่ว่าจะมาจากเซียนพระมาจาก อะไรก็ตามลังเก่าเจ้าของเก่าเก็บนะครับคนอื่นอาจจะว่าแพงนะครับแต่ถ้าผมดูถูกใจราคาผมพอไหวผมตั้งใจเช่าเลยนะครับนะอย่างนี้ก็เช่าพี่ท่านหนึ่งมานะครับก็เป็นเซียนนะครับเราก็ตั้งใจเลย นะครับนี่เลย นะครับ นี่ไม่ว่าพระจะมาจากทางไหนผมเช่าได้หมดทุกทางนะครับขอแค่ดูพระให้ถูกใจและสอดราคาสอดคล้องนะครับอย่างนี้เลยอันนี้เป็นปากน้ำรุ่นแรกนะครับ นี่หน้าตาปิ้นๆเลย อันนี้พิมพ์ที่3พิมพ์ที่3ในแกะบล็อกได้สวยนะครับ นี่ไหม นะ เคลือบเดิมๆแบบนี้เลย นะครับเป็นองค์ประกอบที่ นี่สำคัญมีเคลือบกับไม่มีเคลือบห่างกันเป็นเท่าตัวนะครับเวลาสวยๆชนสวยเนี่ยมีเคลือบแพงกว่าไม่เคลือบเป็นเท่าตัวนะครับบางทีเท่ากว่าด้วย นะครับอันนี้บอกกันตรงๆ นะครับ นะสวยๆเป็นล้านจริงๆเนี่ยเป็นล้านหมดนะครับยินดีรับเช่าเลยดูขอบนี้เต็มฟอร์มเลยถ้าจะเห็นว่า รอยอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมรอยตัดขอบอะไรต่างๆแล้วดูเคลือบเห็นไหมครับอย่างเงี้ยเดิมๆดีพี่บุญทวีสวัสดีครับถ้าในมีคำถามอะไรถามมาได้เลยนะครับนะ เนี่ยดูข้างอย่างเงี้ยยกขึ้นมานี่แท้น้ำหนึ่งเลยพวกปากน้ำแย่ๆแล้วเนื้อมีมวลสารแบบนี้เลยอย่างเงี้ยแท้น้ำหนึ่งเลยแล้วซุ้มมาเนี่ยบอกตรงว่าลึกนะ ครับลึกนะ ท่านเห็นอย่างนี้ลึกนะและองค์ขนาดเนี่ยน่ารักน่ารักนี้เลย นะครับ นี่อันนี้รุ่น3ด้านขวานะครับนี่รุ่นแรกก็จะใหญ่กว่าหน่อยนึงเห็นไหมนะครับอันนี้อยู่ในเลี่ยมก็จะดูยากนิดนึงนะครับรุ่นแรกก็จะใหญ่หน่อยนึงนะครับ นะ สวัสดีครับคุณวีรศักดิ์นะครับคุณเทวดาอวยพรกงๆเลยนะครับไม่เป็นไรขอให้ผมดูถูกใจใครจะว่าแพงใครจะว่านู่นนี่นั่นนะครับถ้าผมดูถูกใจเนี่ย ได้รับเงินสดแน่นอนนะครับนะสบายๆเลยนะครับตุยๆเลยตรงนี้ นะครับหน้าตาปิ้นๆนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะถูกใจผมนะครับฟอร์มปากน้ำก็เป็นหลักนะครับแล้วก็เคลือบความเดิมอะไรต่างๆและยันเนี่ย นะอย่างที่ผมเคยบอกไปเนี่ยปากน้ำเนี่ย ด้านหลังนี่สำคัญนะครับองค์ประกอบทุกอย่างสำคัญหมดและด้านหลังก็ไม่แพ้กันเห็นไหมตัวเก้าอี้เนี่ยนะครับผมเรียกอ่านภาษาขอไม่เป็นนะบอกตรงเลย นะครับตัวเนี้ยคมๆเห็นไหมระยะห่างเว้นกันยังไงซ้ายขวาเว้นยังไงนะครับบนล่างเว้นกันยังไงเดี๋ยวดูส่องให้ดูกัน ว่าความคมชัดเวลากดยันลงตรงไปเนี่ยเวลาสวยๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับอันนี้แบบมีเคลือบก็จะเห็นว่ามีเคลือบหน่อย นะครับอาจจะดูเหมือนตื้นแต่ตามจริงไม่ตื้นแล้วดูคมเห็นไหมเป็นเหลี่ยมสันหมดเลยคมมากเห็นไหม เห็นไหมครับคมมาก เวลาสภาพสวยๆเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับนิดหนึ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนิดหนึ่ง นะครับความคมชัดเลยเป็นหลักเลย นะครับพวกนี้เนี่ย แล้วดูด้านข้างคมๆตึงๆอย่างนี้เลย นะครับต้องตึงๆนะพระท่านต้องตึงๆ นะครับนี่ โอเคไหมนะครับถ้าโอเคถ้าชัดเจนดีกด7ให้ผมหน่อย นะครับปากน้ำรุ่นแรกสวยๆเนี่ยเป็นล้านนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่า ผมเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย แพงไหมก็แพงนะเช่ามาเนี่ยไม่ถูกหรอกแต่ผมเชื่อว่าก็ไม่ค่อยมีใครขายในราคาที่ถูกๆเหมือนกันปากน้ำ นะครับ นะสภาพสวยๆเนี่ยผมก็จะไปหาซื้อถูกๆก็คงไม่มีนะครับถึงแม้จะเป็นเซียนหรือจะเป็นลูกค้าชาวบ้านอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมก็ตั้งใจเช่านะครับเต็มที่แน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับพระปากน้ำเนี่ยบางทีก็เป็นพระที่ผมรักมากๆนะครับอีกรุ่นหนึ่งเลย นะครับพระอีกองค์หนึ่งเลยนะครับพระเกจิอาจารย์ที่ผมเคารพนับถือนะครับแล้วก็บอกตรงว่าทุกวันนี้เนี่ยที่มี กำลังทรัพย์ขึ้นมาในการเช่าพระท่านสวยๆเนี่ยหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มาจาก พระที่ไม่สวย นะครับนะ พระที่ไม่สวยค่อยๆขยับขั้นขึ้นมานะครับ ก็มีกำไร ก็เก็บไปเรื่อยๆทำให้สามารถเช่าองค์สวยๆได้ นะครับ ส่วนหนึ่งก็มาจากท่านนะครับในที่ทำให้คังปากน้ำสามารถซื้อปากน้ำในสภาพดีๆได้หรือว่าพระองค์อื่นๆในสภาพมูลค่าหลักแสนหลักล้านได้ นะครับขอบคุณทุกท่านที่กดเจกันมาทำไมยันหลังรุ่น1รุ่น3ไม่เหมือนกันครับคล้ายๆกันครับตามจริงเนี่ยคล้ายๆกันนะครับนะคล้ายๆกันแต่ว่าอาจจะแตกต่างนิดหน่อยนะครับนิดนึงนะครับเนาะ นะครับปากน้ำโอ้โหสร้างเป็นแสนแสนองค์นะครับยันผมว่ายันบล็อกเดียวคงจะยากนะครับ นะยันบล็อกเดียวคงจะยากนะครับ นี่นะครับโดยส่วนตัวก็รักนะครับและเคารพมากๆนะครับ ผมก็เชื่อนะครับบางทีนะครับ ศรัทธานะครับในตัวท่านนะครับ นี่อย่างนี้เลยถามว่ามีประสบการณ์อะไรไหมผมก็ไม่รู้นะครับประสบการณ์อะไรไหมในการห้อยปากน้ำผมก็ไม่แน่ใจพุทธคุณผมก็ไม่รู้นะครับค้าขายคนอื่นนู้นไม่บอกค้าขายดีอะไรต่างๆเมตตามหานิยมนะครับ